อันจ่ายแล้วก่อนไม่ไม่แน่ใจ นะคะ
ถ้าเผื่อของมีปัญหาอะไรทำไงคะ
ลูกค้าแกะดูเลยค่ะเผื่อมันยังอยู่ในกล่อง แกะดูได้
แกะเลยค่ะ แล้วก็ต้องต้องให้เขาเดินด้วยอ่ะ
น่าจะมีประกันอยู่ป่ะข้างใน
มีไหมคะ
อืมก็อยู่ในนั้นได้อยู่ดีอะ
เช็คเช็คของเลยเช็คของ ใช่ไหมของพี่เขาปะ
อ๋อมีประกันค่ะ
ครับ
ลูกค้าเอากลับบ้านไปได้
มาดูกันค่ะ นี่นะคะสิ่งที่ได้มา สิ่งที่ได้มาด้วยนี่นะคะ น่าจะเป็นที่ชาร์จค่ะ นี่นะคะที่ชาร์จค่ะ ที่ชาร์จแล้วก็ที่ทำความสะอาด คงจะปัดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ผ้าเล็กๆนะคะเป็นคู่มือ แล้วก็ใบรับประกันด้วยนะคะ นี่นะคะ แกะฝาครอบออกแล้วก็ กดสวิตช์นะคะ นะคะมันไม่แพงนะคะ มันก็จะช่วยเราได้นะคะ เพราะว่าบางครั้ง เราก็ไม่ใช่คนขยันนะคะเพราะว่าฝุ่นก็เยอะด้วยแถวนี้นะคะก็ให้เขาดูดฝุ่นไปนะคะ นี่ค่ะนะคะ อ่า เล็กๆน้อยๆค่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็โอเคนะคะ อ่า บางทีเราก็มีแมวเข้าบ้านขนแมวขนอะไรหรือฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ ค่ะไป ไปนู่นแล้วค่ะนะคะ โอเคแล้วค่ะราคานี้นะฝุ่นเล็กฝุ่นน้อยนะคะบางทีเราก็ไม่ต้องไป ทำความสะอาดมาก แล้วก็ หัวเราะอะไรป๋าโอ้ย คุณผู้ชายของฉันเนาะค่ะเนาะเห็นเห็นการ์ตูนการ์ตูนน้อยนี่ก็หัวฝันเนาะลูกเนาะค่ะเนาะ ชอบไหมชอบหรือเปล่า ลองนะคะ แต่มีน้ำน้อยค่ะ ก็โอเคอยู่นะคะ
โอ้ แล้ว เยี่ยมเยี่ยม
พอเก็บฝุ่นให้เราได้มั่งนะคะ บางครั้งเรา คือยายอยู่เป็นคนบอกขยันทำงานบ้านค่ะเนาะค่ะเนาะ นะคะ ช่วยได้มั่งก็ยังดีนะคะไป ไปใต้เตียงนั่นไป
อ่า
ถ้าเขาจะไปชนอะไรเขาก็จะถอยเองนะคะ รับประกันหนึ่งปีค่ะนะคะ โลกอยู่เลยค่ะ คุยไอ้นั้นตะกี้ยังไหม เขาบอกว่าเวลามันจะเอ่อเจอต่างระดับเนี่ยมันจะหยุดเอง ไหนไหนลอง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 เปิดประตูสิป๋า ถ้าเจอต่างระดับนะคะ เขาเขาก็จะหยุดเองค่ะ
นั่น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 
ไม่ตกค่ะเห็นไหมถึงต่างระดับเขาจะหยุดเองเขาจะกั้นเองเลยนะคะโอเคค่ะ ราคานี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า อ่า เก็บฝุ่นได้จริงหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ นี่นะคะ วิธีเปิดนะคะนี่ค่ะเปิดตรงนี้นะคะแล้วก็ นี่ค่ะกล่องนะคะกล่อง แล้วก็เปิดตรงนี้นะคะ เปิดตรงนี้นะคะเนี่ยแล้วก็มาดูนะคะ โอเคนะคะนี่ค่ะฝุ่นนะคะ ฝุ่นที่เขาดูดออกมานะคะนี่นะคะโอเคค่ะราคานี้ ก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าโอเคค่ะนะคะ นะคะ นี่ค่ะที่ปัดเขาที่เขาให้มากับ เครื่องนะคะเราก็ทำความสะอาดตรงนี้นะคะปัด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  นะคะเอาฝุ่นออก โอเคนะคะโอเคเลยแหละถือว่า ใช้ได้ นี่ค่ะเห็นไหม ฝุ่นเล็กๆน้อยๆบางทีการที่เรากวาดนอกจากจะใช้ใช้เครื่องดูดฝุ่นครั้งที่บ้านก็มีนะคะเครื่องดูดฝุ่นแต่มันว่าเลยเนาะ ถ้าอย่างนี้เราปล่อยให้เขาทำงานเองเราไม่ต้องไปไอ้นั่นก็โอเคเรื่องดูดฝุ่นเราก็ต้องใช้ ใช้ใช้ตัวเราทำงานนะนะคะ อันนี้เราเรา เราไม่ได้ใช้ตัวเราทำงานนะคะ เราปล่อยให้เขาทำงานโอเคเราไม่ต้องไปดูแล นะคะถือว่าโอเค นะคะเต็มสิบเพื่อนๆให้กี่คะแนนคะ โอเค ถูกใจอยู่นะคะสำหรับราคานี้นะคะ ประกอบก็เหมือนเดิมนะคะ ประกอบง่ายๆค่ะ นี่นะคะ โอเค ถูกใจอยู่นะคะ ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเนาะ อ่า ผู้ใดกี่การกวาดกวาดบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็โอเคเด้อค่ะเด้อ สำหรับยายอยู่เนี่ยเรื่องงานบ้านเนี่ยโอ้ยบ่ค่ะบ่เคยมักจักเทียหรอกค่ะนะคะ ผู้ช่วยนะคะ